ส่วนท่านที่ ตึงเป็นอาจินเป็นอาชีพเลยนั่น ก็ต้องแก้ไข โดยการไม่เหลือบตามองไปที่กลางกาย ฐานที่เจ็ด ให้ ลูกตาเนี่ยเหลือกช้อนขึ้น ไปได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น แล้วก็ปล่อยลูกตาเป็นปกติ ทำความรู้สึกณจุดที่ เราสบาย จะนึกเป็นภาพก็ได้ หรือจะไม่นึกเป็นภาพก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ นึกอย่างสบายสบาย ประคองใจให้หยุดนิ่งเรื่อยไป หรือจะเริ่มต้นจาก ภาพที่เราคุ้นเคยก็ได้ เหมือนอย่างทุกๆวันนั่นแหละ แต่ต้องเป็นภาพที่นำมาซึ่งความบริสุทธิ์ผุดพอง ของใจเรานะจ๊ะ อย่าให้เป็นภาพที่นำมาซึ่งความกำหนัดยินดีในกาม ความขุ่นมัวขัดเคืองใจ หรือคิดจะเบียดเบียนเขา ให้เป็นภาพที่ยกใจให้มันสูงขึ้น เช่นภาพดวงแก้วองค์พระคุณยายพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำ เป็นต้น หรือจะภาพ ผลหมากรากไม้ที่เราค้าขายก็ได้ ปล่อยผมก็ได้ เอาอย่างเดียว ทีนี้เมื่อทำไปเรื่อยๆบางท่าน ภาพนิมิตเกิด เกิดเป็นเรื่องเป็นราวก็มี ไม่เป็นเรื่องเป็นราวก็มีนะ ถ้าภาพเกิดมา ถ้าเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเราก็ดูเฉยๆแต่อย่าไปมีอารมณ์ร่วม อย่าไปมีคำถามในใจ เอ๊ะ อะไร จริงหรือไม่จริงเนี่ยมาจากไหนมาทำไมมาอย่างไร อย่าไปตั้งคำถามนะจ๊ะ มันเป็นภาพ นิมิต เลื่อนลอยที่เกิดขึ้น ในช่วงที่ใจเริ่มหยุดเริ่มนิ่งในระดับหนึ่ง แต่ว่ายังไม่ใช่ของจริงของจังอะไรนะ ไม่ต้องไปแสวงหาคำตอบ ให้ดูไปเฉยๆรู้แล้วไม่ชี้ดูอย่างเดียว อย่าไปมีอารมณ์ร่วมด้วย ดูธรรมดาธรรมดา ด้วยใจที่เป็นปกติ ไม่มีอารมณ์ยินดียินร้ายเลยนะ อารมณ์เป็นกลางๆเฉยๆ จะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของหรืออะไรก็ตาม ดูไปเฉยๆ เพราะว่า เรายังเป็นนักเรียนอนุบาลอยู่ ยังไม่ต้องไป วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ประสบการณ์ ว่ามันเป็นอะไร มีหน้าที่ดูอย่างเดียว คนสัตว์สิ่งของ เป็นเรื่องเป็นราวก็มีเนี่ย เป็นภาพนรกก็มีภาพสวรรค์ก็มีสำหรับบางท่านนะจ๊ะ บางท่านไม่ใช่ทุกท่าน ถ้าเกิดขึ้นเราก็ดูเฉยๆ หรือเป็นภาพเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน หรือสิ่งที่ผ่านมาแล้วในอดีต หรือสิ่งยังมาไม่ถึงในอนาคตก็ตาม มันยังไม่ใช่เป็นจริงเป็นจังอะไรเนี่ยเราดูเฉยๆ ดูไม่ต้องไปคิดอะไรเหมือนดูภาพยนตร์ดูทิวทัศน์อย่างนั้น แต่ให้รู้ว่า เราได้ก้าวหน้ามาในระดับหนึ่งแล้ว สมาธิก้าวหน้ามาใน ระดับที่ภาพมันเกิด แต่ว่ามันเป็นนิมิตเลื่อนลอย ดูไปเฉยๆดูไปสบายๆแล้วเดี๋ยวภาพนั้นก็จะเปลี่ยนไปเอง เราก็ดูการเปลี่ยนแปลงของภาพ โดยไม่มีอารมณ์ร่วมอะไร ใจให้จืดสนิท อย่าให้มีความยินดียินร้าย อยากรู้ อยากเห็นอยากรู้เรื่องราวอะไรต่างๆเฉยๆดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปถึงภาพสุดท้าย ที่ใจเรามีความรู้สึกมั่นคง นิ่ง สนิท ใจใสๆบริสุทธิ์ ให้ใจใสๆต้องทำอย่างนี้นะลูกนะ ถ้าเราไปติดภาพนิมิตเลื่อนลอยเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะอยู่แค่นั้นมันไม่ไปไหน ยิ่งไปสนใจมันมากเข้าเดี๋ยวดับหายไปเลย พอหายไปแล้วก็จะเสียดายขึ้นมาซะอีก เพราะฉะนั้นให้เฉยๆรู้ทำเป็นไม่ชี้ ทำเหมือนเด็กนักเรียนอนุบาลนะดูไปเรื่อยๆเหมือนดูทิวทัศน์นะจ๊ะเหมือนเรานั่งรถ ดูทิวทัศน์ ดูท้องฟ้าดูหมู่เมฆภูเขาต้นไม้ ผู้คนแม่น้ำทะเลอะไรอย่างนั้นแล้วก็ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นสำคัญตรงนี้แหละ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ถ้าทำได้อย่างนี้เดี๋ยวจะดีจ้า จะก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆและก็เหมือนทุกวันก็คือ ง่วงก็ปล่อยให้มันหลับในกลาง เมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา มาดูคุณยายในภาพ ดูหลวงปู่ในภาพ ดูดวงแก้วองค์พระใสๆ พอใจสบายแล้วก็หลับตาใหม่ ค่อยๆหลีตาลงไป หรือจำให้ง่ายกว่านี้ก็คือทำตัวให้สบาย ทำใจให้สงบ เดี๋ยวจะพบแสงสว่างภายใน ได้พบดวงธรรมพบกายภายในพบองค์พระนะจ๊ะ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะลูกนะ